ด้วยว่ามันกินได้จริงเปล่า แต่ว่าผมไม่กินเอง ผมกินเองส่วนหนึ่งแล้วเดี๋ยวให้ศรีภรรยาผมเนี่ยแหละมาเล่นโทรศัพท์อยู่หลังบ้าน เขาเป็นคนที่กินอะไรยากมากอะ เป็นคนที่กินยากมากเลยเมียผมอะงั้นผมอยากให้เขาลองชิมดู ผมจะหลอกเขาว่าผมซื้อมาจากนอก ดูว่าเขาจะเชื่อผมเปล่า ตามไปดูกันไป ได้ขนมปังมาแล้ว ไส้ทูน่าด้วย เดี๋ยวให้เมียผมกิน เมียผมกินยากมาก ไปหลอกมันไป เร่ง กินขนมปังเปล่า ของชอบเลยทูน่าตัวเองอะ
อะไรอะ
ฮะ
มึงทำอะไร
เปล่า ขนมปังซื้อมาให้กินไง ไม่ทำอะไร ซื้อไว้เมื่อกี้เขาถีบรถผ่านมา
แกล้งกูแหละ
ไม่ได้แกล้ง แกล้งที่ไหนอะ ลองกินดู เจ๊เขาขับผ่านมา เขากินไปอันนึงแล้วเมื่อกี้เนี่ย อยู่น้ำเลย ลองกินดูดิ ใช้ได้ไหม
แกล้งจริงนะ
ไม่แกล้ง เปิดดูดิ ทูน่านั่นน่ะ ฮะ
กลัวมึงแกล้งกู
ทูน่า